สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาครับมื้อนี้ ต้มยำเอ็นแก้วครับพี่น้องเห็นบ่ มากินนำกันได้ครับผม หลังเลิกงานแซ่บๆเด็กๆจักหน่อย ยั่วน้ำลายครับ เอ็นแก้วเปื่อยๆกรึบๆพี่น้อง มาเบิ่งเด้อครับเด้อกินนำกัน อื้อหือ ครับพี่น้องคำแรก สุดยอดครับ โล่งคอครับพี่น้อง เอ็นแก้วเหลือจากในตู้เย็นพี่น้อง มาครับ อื้อหือ กรึบๆครับ บ่ถึงกับเปื่อย ต้มยำครับเฮ็ดเองครับพี่น้อง อืม สุดยอด บ่กินข้าวครับ อืม ซื้อ ผมซื้อมาแล้วแช่แข็งไว้ครับ มาต้มเกือบเกือบชั่วโมงเป็นชั่วโมงอะครับบ่แม่นเกือบอะครับ สุดยอดครับ โล่งคอครับพี่น้องร้อนๆ เห็นไหมครับพี่น้อง เอ็น เอ็นล้วนๆ อืม ครับ โควิดเฮ็ดหยังก็ลำบากนะครับพี่น้อง เอ้ยโล่งคอขนาดครับ ต้องขออภัยคนบ่กินเนื้อนะครับผม อันนี้เป็นเอ็นแก้วงัวนะครับ เอ็นแก้วแท้ๆครับ สั่งมาดนแล้วครับ สั่งมาเหิงละ มาแช่ช่องฟรีซไว้ครับ นึบนึบกึบกึบครับพี่น้อง อืม แซ่บคือกันเด้อเนี่ย ซดน้ำมันร้อนครับ โล่งคอครับพี่น้อง กินบะ <laughs> ช่วงนี้ฝนก็ตกนะพี่น้อง เอาเอาจักหน่อย <coughs> สิเฮ็ดเป็นเกาเหลาก็ได้ครับ เกาเหลาเปื่อยๆครับพี่น้อง น้ำหมักสดแบบนี้ครับ มันโล่งคอ เลิกงานเมื่อยๆมาเจอแบบนี้ เศร้าเมื่อยเลยครับ สดร้อนๆ มีแฮง อืม แซ่บฮ้อน ฮ้อนเอ้าก็ฝนสิตกนี่ครับพี่น้อง บอนผมอยู่ แซ่บอีหลีเหรอ อืมเนื้อ หัวกะล้านพี่น้องเอ้ย เหงื่อกะแตก ใสๆเลยบัดนี้ <laughs> ผมว่าสิต้มเป็นเกาเหลา บ่บ่บ่มีเครื่องพะโล้ครับบ่ได้ออกไปซื้อ ปกตินี่สิมีติดไว้อยู่เดะครับแต่ว่า มันเบิด เอ็นแก้วหมูก็มีเด้อครับ รสชาติต่างกัน ความเหนียวต่างกัน แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้องเนาะ แล้วผมนี่กินได้เบิดครับ ว่าจะเป็นเอ็น ว่าหนังวัวต้ม เกือบเปื่อยแบบกรึบๆจั่งซี้นะ นึบๆ กินแล้วมีแรงครับ กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงาน ติดแก้วขอขอโทษครับ เห็นบ่พี่น้อง เหลือแต่ตะไคร้ ฮ้อนอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอาคือยังฝนที่ตกนี่ ตกมาได้เถอะให้มันเย็นๆนะ ฝนตกแต่ยามเช้าตอนสิออกไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง แบบนั้นก็บ่ไหวยามเช้ายามแลงสิเลิกงานโอ้ก็เปียกเท่านั้นแล้วนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตามกด Subscribe นะครับ กดถึกใจให้เขยนครพนม Channel ได้ด้วยครับผม สุดท้ายแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ปลอดภัยจากโควิดรอบนี้ด้วยครับผม ขอให้ผ่านพ้นไปนำกันนะครับ สู้ไปนำกันนะครับ ครับตั้งแต่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้เขยนครพนมกะ กินต้มยำเอ็นแก้วครับผม เอ็นงัวครับ ฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ